ทีมงาน โยมฝน ถ่ายวิดีโอค่ะ
คุณยายเพ็ญศรีศรีนามได้มา
คุยอะไรกัน
ร่วมบริจาคอีกเป็นเงินอีก100 บาทขอให้คุณยายเด้อสุขภาพดีเด้ออายุยืนเนาะคุณยายเอ้ยความเจ็บยายได้ความ
ถ่ายวิดีโอแน่เลยเนี่ย มาทำบุญค่ะ
แล้ว
ไข่ยายมี
มาจากตายา
มาร่วมบริจาค
บารมีเยอะ
คุณยายนะครับ
มาจากนครศรีค่ะ
ของที่ระลึกอยู่ทาง
ยักคิ้วให้
มีอะไร
ขวามือ
ทิ้งด้วย
อีกไหม
นะครับคุณยายรับได้เลยนะครับ
ไม่มีค่ะ บ๊ายบาย
ครอบครัวละ 1ชุดเท่านั้นนะครับ 1ชุดเท่านั้น
พอดีเมื่อวานขึ้นเครื่องมาลืมกระเป๋า ไปเชียงใหม่ค่ะ
ใครอ่ะ
ครับอ่านชื่อก็
คนถ่ายอะค่ะ
กว่าจะได้เปลี่ยนผ้านะคะ
ขออภัยด้วย ครับอ่านไม่หมด
2 ทุ่มค่ะ
ช่วงนี้ท่านผู้มาร่วมบริจาค
ตื่นเต้นมากเลย
ตาคุณยายคุณแม่ท่านได้กำลังลงชื่ออยู่นะครับลงชื่ออยู่
เชียงใหม่ด้วยกระเป๋า
ปิติค่ะเกิด
ลงตู้บริจาคเลยนะครับขอ
เบิกบานไหม
บานมากเกินแล้วค่ะ เนี่ยแว่นมันตกแจ้งนะ
ฮะ
อายแว่น
แว่นสวยค่ะ
แว่นสวย
ไม่แว่นแตกโอ้โคตรซูมที่หนังยาง
ซูม
ไฮเทคมากค่ะรุ่นใหม่
ฝีมือแกวนเนี่ย
รุ่นอะไรนะโพลี
จ้างซ่อมแม่น
ไวนิล